วันนี้ไปส่งข้าวนะครับทุกคน แวะก่อนนะครับ ทางผ่านระหว่างส่งของ นี่ตามถึงนี่นะครับกลับไป 3-4 ทีนะครับ อุ้ย สะดุ้งเลยครับ เป็นปลาเข็มนะผม โอ้ยเกี่ยวตัว โอ้ยดิกัดนะครับ โอ้ย นี่มันแวะมากัดได้ไงวะนั่นดูดิ เฮ้ยแวะมากัดเฉย เป็นกระสูบน้อยนะครับผมเคาะกลางน้ำเล่นๆนะ ได้หนึ่งแต้มนะครับตอนนี้ปลาสวนขึ้นมาแล้วนะครับน่าจะนะ เพราะผมเดินออกมาโอ้นี่ตัวนี้ตัวผู้ครับ นี่เขาฉีดน้ำเชื้อนี่นะฮะ ผมเดินสวนขึ้นมาไม่มีปลาเลยนะครับเพิ่งมาได้ตรงนี้ปลาน่าจะเพิ่งสวนขึ้นมาครับตอนนี้น้ำกำลังลดนะครับ เห็นน้ำแรงๆงี้น้ำกำลังลดนะครับ เมื่อคืนเขื่อนปล่อย เยอะมากครับ ปล่อยทั้งคืนเลยแล้วก็มาปิดประตูตอนเช้าเนี่ยครับตอนนี้น้ำกำลังลดนะครับ โอเคไป ลองเข้าหมายมั่วๆดูบ้างนะครับ หมายดีๆก็มีแต่คนดำยิงไปหมดละ ลองดูบ้างลองดูบ้าง โดนนะครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยตามมาเยอะเลยนะครับ ตามมาเยอะเลยนะ หลายตัวเลยนะครับอยู่ใต้นี่ เดี๋ยวให้เขาอันนั้นกันครับ ผมลืมหยอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวทิ้งเขาไว้ตรงไหนนะเขาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอหยอด ใต้นี้ดูก่อน โฉบนะหลายตัวเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับผมอยู่ข้างบน ไปไหนแล้ว หนีไปไหน นี่นะครับไป โอเคแอบใต้ร่องเลย โดนแล้วนะครับ หนึ่งแต้มนะครับผม วันนี้หาปลายากจริงๆกัดไม่ดีเหมือนวันก่อนๆเลยนะครับ สงสัยมีตัวเล็กนี้เลยผมเปิดเบรกมันหวานเล่นเลย ขอบคุณนะครับแต่ก็แรงดีนะไป นี่นะครับ โอเค โดนแล้วครับ ตัวน้อยหนึ่งแต้มนะครับ วันนี้ได้ปลาน้อยมากครับผม นี่นะครับอีกหนึ่งแต้มนะ เรากลับแล้วครับผมไปสรุปยอดข้างบนดีกว่าครับ ครับมาถึงจุดสิ้นสุดของทริปแล้วนะครับ ผลประกอบการวันนี้ได้ปลาน้อยมากครับผมเขื่อนปล่อยน้ำทั้งคืนเลยนะครับเพิ่งมาปิดประตูน้ำตอนเช้านะครับทำให้น้ำที่แม่น้ำปิงนะครับลดลงเรื่อยๆแต่ปลามันกัดไม่ค่อยดีเหมือนตอนที่น้ำกำลังขึ้นนะครับผมว่าน้ำขึ้นอ่ะปลากัดดีกว่านะครับสำหรับที่นี่นะครับ ยังไงก็ต้องกลับมาก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมผมฝากกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวีดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับผมปลาไม่ค่อยดีครับวันนี้ไว้เจอกันทริปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ